เข่าแทบทรุด บัวผันหมอลำดังโดนขโมยมาลัยเงิน เก็บมานาน 2 ปีหวังให้พ่อแม่ เข่าแทบทรุด บัวผันหมอลำดัง โดนขโมยมาลัยเงิน เก็บมานาน 2 ปีหวังให้พ่อกับแม่ตอนปีใหม่ ได้เงินไปกว่า 50,000 บาท สุดท้ายยังจับมือใครดมไม่ได้ ช่วงโควิด-19 กลับมาระบาดระลอกใหม่ ทำให้แทบทุกวงการต่างได้รับผลกระทบ รวมถึงนักร้องและคนในวงการบันเทิง ต่างถูกยกเลิกงานกันแบบยาวๆ ในจำนวนนี้รวมถึงลูกทุ่งหมอลำชื่อดังอย่างบัวผัน ทังโส ที่ชีวิตเหมือนโดนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อโดนคนร้ายแอบขโมยเงินมาลัยที่แฟนคลับให้มาในระยะเวลา 2 ปี รวมเป็นเงินกว่าครึ่งแสนบาท โดยตอนแรกนักร้องดังตั้งใจนำเงินมาลัยทั้งหมดไปเป็นของขวัญให้พ่อแม่ในช่วงปีใหม่ล่าสุดสาวบัวผันได้โพสต์เล่าเรื่องราวใน Facebook ว่าเงินรางวัลพวงมาลัยเก็บมา 2 ปี ราวๆ 50,000 บาท หมดเกลี้ยงเพราะโดนขโมย คนทำก็ไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไร เงินอย่างอื่นจะไม่เคืองสักนิด แต่นี่เงินรางวัลที่แฟนคลับแฟนเพลง ญาติพี่น้องให้มามีคุณค่าทางจิตใจของบัวผัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด